ทรัมป์โชว์เก๋าหลังส่งทหารอุ้มมาดูโรยึดบ่อน้ำมันเวเนซุเอลาไปบริหารเองหน้าตาเฉย เอาละครับคุณผู้ฟัง ทรัมป์โชว์เก๋าหลังส่งทหารอุ้มมาดูโรยึดบ่อน้ำมันเวเนซุเอลาไปบริหารเอง ล่าสุดทำทีใจบุญคืน ห้าร้อย ล้านเหรียญผ่านกาตาร์แต่เบื้องหลังคือแผนบีบรัฐบาลหุ่นเชิดให้เชื่องด้วยการหยอดเงินทีละนิดแลกกับสิทธิ์คุมก๊อกน้ำมันหวังทุบราคาตลาดโลกกู้หน้าเงินเฟ้อสหรัฐ โอ้โห เวเนซุเอลาได้เงินแต่เสียเอกราช งานนี้คือแผนการปล้นหรือภารกิจกู้โลก และที่สำคัญมันมีผลต่อกระเป๋าตังค์พวกเราทุกคนด้วยครับ โดยเฉพาะราคาน้ำมัน
อื้อหือล่าสุดเขาคืนเงินกันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐออกมาเปิดเผยครับ ว่าสหรัฐได้ทำการส่งคืนเงินรายได้จากการขายน้ำมันก้อนแรกมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท คืนให้กับทางการเวเนซุเอลาเรียบร้อยแล้ว แต่เงินก้อนนี้มันมีที่มาไม่ธรรมดาครับ คือย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม มกราคม ที่สหรัฐเขาทำเรื่องช็อกโลกด้วยปฏิบัติการ Absolute Resolve กองทัพสหรัฐระดมเครื่องบินรบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ บุกเข้าน่านฟ้ากรุงคารากัส เมืองหลวงของเวเนซุเอลา บุกเข้าไปจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรและภรรยาถึงห้องนอน แล้วหิ้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์พาไปขึ้นเรือรบ ยู เอส เอส Iwo Jima ที่ลอยลำรออยู่กลางทะเล แล้วส่งตัวไปขึ้นศาลที่นิวยอร์กทันที ข้อหาค้ายาเสพติดและการก่อการร้าย
อ่า
ตอนนั้นสหรัฐเขาไม่ได้ทำลายกองทัพเวเนซุเอลาครับ เขาแค่เอาตัวหัวหน้าออก แล้วให้รองประธานาธิบดีเดลซี่โรดริเกซขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรักษาการแทน ซึ่งคุณเดลซี่เนี่ยก็คนของรัฐบาลเก่าแต่ยอมทำงานร่วมกับสหรัฐ ทีนี้พอยึดอำนาจไกลๆได้แล้วปัญหาคือเวเนซุเอลาถังแตกครับ เงินไม่มีน้ำมันขายไม่ได้เพราะโดนคว่ำบาตรมานาน สหรัฐก็เลยเข้ามาจัดการให้ โดยการอนุญาตให้บริษัทเทรดน้ำมันยักษ์ใหญ่คือ Vitol จากสวิตเซอร์แลนด์และ Trafigura จากสิงคโปร์เข้ามาเอาน้ำมันที่ค้างสต็อกอยู่ไปขายครับ
อ๋อ แล้วเงิน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ที่ว่าก็คือเงินจากการขายน้ำมันล็อตนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่ขายปุ๊บโอนเข้ากระเป๋าเวเนปั๊บนะครับสหรัฐบอกไม่ไว้ใจ กลัวว่าเดี๋ยวเวเนจะเอาเงินไปซื้ออาวุธ หรือเอาไปโกงกินกันอีก เลยสั่งให้โอนเงินก้อนนี้ไปพักไว้ที่บัญชีธนาคารในประเทศกาตาร์ก่อนครับ แล้วค่อยๆ ทยอยปล่อยออกมาตามความจำเป็น
นี่มันคือความใจบุญของสหรัฐ หรือเป็นเทคนิคการปล้นน้ำมันแล้วแบ่งเศษเงินคืนเจ้าของเพื่อลดแรงต้านกันแน่คะ
ต้องบอกว่ามันคือการยึดอำนาจผู้จัดการมรดกชัดๆครับสหรัฐเอาน้ำมันของเวเนไปขาย ได้เงินมา ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่แทนที่จะเอาเข้ากระเป๋าตัวเองสหรัฐกลับทำเหมือนเก็บเงินไว้ให้ แล้วให้เวเนมาขอใช้ซะงั้น คือมันเรียกว่าปล้นไม่ได้เต็มปากครับ แต่ก็ไม่ใช่ใจบุญด้วยครับ มันคือเทคนิคการบริหารความขัดแย้งที่ฉลาดแกมโกงที่สุด ถ้าสหรัฐยึดเงินไปเลย คนเวเนซุเอลาจะลุกฮือสู้ตายถวายหัวครับ เผลอๆจะกลายเป็นสงครามกองโยนที่ยืดเยื้อ สหรัฐเขาต้องการน้ำมันไม่ใช่สงคราม เพราะฉะนั้นการคืนเงินก้อนนี้มันคือการซื้อความสงบครับ เป็นการแบ่งเศษเงินคืนเจ้าของเพื่อลดแรงต้านจริงๆ เพราะถ้ารัฐบาลเวเนซุเอลาไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนทหาร ทหารก็จะหันกระบอกปืนใส่สหรัฐนั่นเอง
นี่มันก็เท่ากับว่าเวเนซุเอลาเสียเอกราชทางการคลังไปหรือเปล่าคะจะใช้ทีก็ต้องตามดุลพินิจของรัฐบาลสหรัฐ
ชัดเจนมากครับคำว่าตามดุลพินิจของรัฐบาลสหรัฐนี่คือเครื่องยืนยันความสิ้นสุดเอกราชทางการคลังของเวเนซุเอลาเลยครับ ปกติประเทศที่มีเอกราช เขาจะใช้เงินภาษีหรือรายได้ของเขาทำอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้เวเนซุเอลาทำแบบนั้นไม่ได้ครับ รัฐบาลรักษาการของคุณเดลซี่โรดริเกสมีหน้าที่แค่ทำบัญชีรายจ่าย แล้วส่งไปให้วอชิงตันตรวจครับ ว่าเดือนนี้ขอเบิกเงินไปจ่ายเท่านี้ ถ้าสหรัฐดูแล้วบอกว่ารายการนี้ไม่เอา อันนี้ดูทุจริตตัดออก เขาก็ไม่โอนเงินให้ครับ นี่มันคือสภาพของบริษัทลูกหรือรัฐในอาณัติชัดๆ เวเนซุเอลายังมีธงชาติ มีเพลงชาติ แต่กระเป๋าตังค์อยู่ที่วอชิงตันครับ และใครถือกระเป๋าตังค์คนนั้นคือเจ้าของบ้านตัวจริงครับ
แล้วทำไมต้องพักเงินไว้ที่กาตาร์ด้วยคะ เขามีนัยยะแอบแฝงอะไร
อันนี้เป็นเทคนิคที่เหนือชั้นมากครับ เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่เบี้ยวหนี้ชาวบ้านไปทั่วโลกครับ ทั้งหนี้พันธบัตร ทั้งหนี้ที่ไปยึดบริษัทน้ำมันฝรั่งและโดนเขาฟ้องชนะคดี อย่างบริษัทโคโนโคฟิลิปส์ของอเมริกาเนี่ยเขาชนะคดีเรียกค่าเสียหายเป็นหมื่นล้าน ซึ่งมันเกี่ยวกับกาตาร์เต็มๆครับ ถ้าสหรัฐเอาน้ำมันเวเนซุเอลามาขายแล้วโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารในนิวยอร์ก บรรดาเจ้าหนี้พวกนี้จะส่งทนายไปยื่นศาลอายัดเงินทันที กฎหมายอเมริกาเปิดช่องให้ทำได้ เงินก้อนนั้นจะถูกดูดไปใช้หนี้เก่าหมดเกลี้ยง จะไม่เหลือไปถึงมือครูหรือหมอในเวเนซุเอลาเลย แล้วถ้าเป็นแบบนั้นแผนซื้อใจประชาชนของทรัมป์ก็พังพินาศสิครับ
อ๋อ คือต้องเอากาตาร์เป็นหลุมหลบภัยสินะคะ
ใช่ครับ เพราะกฎหมายอเมริกาเอื้อมไปยึดเงินในธนาคารกาตาร์ไม่ได้ง่ายๆ และกาตาร์เองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานของทรัมป์เป็นคนกลางที่ไว้ใจได้ การเอาเงินไปพักที่กาตาร์จึงไม่ใช่การฟอกเงินผิดกฎหมาย แต่เป็นการหลบเลี่ยงเจ้าหนี้ที่ถูกกฎหมาย เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงดูรัฐบาลให้รอดตายก่อนครับ
แล้วที่อ้างว่าทำเพื่อจ่ายเงินเดือนครูและหมอนี่ คือละครหวังซื้อใจประชาชนอีกใช่ไหมคะ
มันคือการตลาดทางการเมืองขั้นเทพเลยครับ ถ้าสหรัฐบอกว่าเราจะเอาเงินนี้ไปจ่ายเงินเดือนทหารและตำรวจ ภาพมันจะออกมาดูแย่ ดูเป็นผู้สนับสนุนเผด็จการ แต่พอใช้คำว่าครูและหมอ นักดับเพลิง โอ้โห ภาพมันดูเป็นพ่อพระขึ้นมาทันที ดูเป็นปฏิบัติการเพื่อมนุษยธรรม แต่เขาก็จ่ายจริงนะครับ เพราะถ้าไม่จ่ายระบบสาธารณสุขล่มสลาย โรคระบาดมาคนจะแห่กันอพยพหนีตายขึ้นไปทางเหนือ มุ่งหน้าสู่ชายแดนสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์เกลียดที่สุด ฉะนั้นการจ่ายเงินเดือนครูและหมอ ทรัมป์ก็จะมีแต่ได้กับได้ครับ ได้ใจประชาชนว่าสหรัฐมาช่วย และป้องกันไม่ให้ประเทศล่มจนคนทะลักเข้าอเมริกาครับ
แล้วโมเดลยึดผู้นำคุมบ่อน้ำมัน จ่ายเงินเลี้ยงรัฐบาลแบบนี้ จะกลายเป็นต้นแบบใหม่ที่สหรัฐเตรียมใช้กับอิหร่านเป็นรายต่อไปจริงหรือเปล่าคะ
อันนี้มีมูลความจริงอยู่มากครับ มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคนปัจจุบันแกเป็นสายเหยี่ยวตัวพ่อ แกมองว่าวิธีนี้ work คือไม่ต้องส่งทหารไปยึดครองประเทศให้เปลืองงบ ไม่ต้องไปรบกับชาวบ้าน แค่เด็ดหัวผู้นำที่ดื้อ แล้วคุมท่องน้ำเลี้ยงอย่างบ่อน้ำมัน
แต่อิหร่านน่าจะยากกว่าเวเนซุเอลาเยอะนะคะ
ถูกต้องครับ อิหร่านเขี้ยวลากดินกว่าเยอะ เขามีกองทัพที่แข็งแกร่ง มีขีปนาวุธที่ยิงถึงฐานทัพสหรัฐ และมีพันธมิตรทั่วตะวันออกกลาง ถ้าสหรัฐจะใช้โมเดลนี้กับอิหร่าน คงไม่ใช่การบุกไปจับผู้นำถึงเตหะรานง่ายๆ แบบมาดูโรแน่ๆ แต่อาจจะต้องประยุกต์ครับ เช่นการดักปล้นเรือน้ำมันอิหร่านกลางทะเล แล้วเอาน้ำมันไปขาย เอาเงินมาสนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอิหร่านแทน คือใช้โมเดลเอาเงินศัตรูมาจ้างคนล้มศัตรูครับ ซึ่งถ้าทำจริง โลกเดือดแน่นอนครับ ราคาน้ำมันก็จะปั่นป่วนด้วย
แล้วที่จริงสหรัฐเขาไม่ได้ต้องการกำไรจากน้ำมัน แต่ต้องการทุ่มตลาด ให้ราคาน้ำมันโลกดิ่งลงเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อในบ้านตัวเองจริงไหมคะ
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับกำไร ห้าร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยสำหรับเศรษฐกิจอเมริกา เขาไม่ได้อยากได้เงินแค่นี้หรอกครับ แต่สิ่งที่เขาอยากได้คือปริมาณน้ำมัน ทรัมป์ประกาศสงครามกับเงินเฟ้อมาตลอด ของแพง ข้าวของแพง คนอเมริกันบ่น ถ้าแก้ไม่ได้ คะแนนเสียงหาย วิธีแก้ที่เร็วที่สุด คือทำให้ราคาน้ำมันถูกลงครับ เพราะน้ำมันคือต้นทุนของทุกอย่าง
ประเทศที่มีน้ำมันสำรองเยอะ เวเนซุเอลาเลยสำคัญในสมการนี้สินะคะ
ใช่เลย เวเนซุเอลามีน้ำมันสำรองเยอะที่สุดในโลกนะครับ เยอะกว่าซาอุดิอาระเบียอีก แต่ที่ผ่านมามันถูกปิดตายไว้ พอสหรัฐยึดมาได้ปุ๊บ ก็เปิดก๊อกสุดแรงเกิดเลยครับ เอาน้ำมันเวเนซุเอลาทะลักเข้าสู่ตลาดโลก พอของมีเยอะ ราคาตลาดโลกก็ต้องร่วง เป้าหมายคือต้องการทุบราคาน้ำมันให้ดิ่งลง เพื่อให้คนอเมริกันเติมน้ำมันถูกๆ เงินเฟ้อลดลง เศรษฐกิจดีขึ้น นี่คือการแก้ปัญหาบ้านตัวเอง โดยใช้ทรัพยากรบ้านคนอื่นอย่างแท้จริงครับ
เขาตั้งใจจะเปลี่ยนเวเนให้กลายเป็นบริษัทลูกของอเมริกาทางอ้อมหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับเหมือนบริษัทแม่ที่ส่งผู้บริหารการเงินไปคุมบริษัทลูกที่กำลังจะเจ๊ง การที่บอกว่าจะตั้งกองทุนระยะยาวในสหรัฐแปลว่าเงินรายได้ของประเทศเวเนซุเอลาจะไปนอนอยู่ในบัญชีที่กระทรวงการคลังสหรัฐดูแล รัฐบาลเวเนซุเอลาจะกลายเป็นเหมือนแค่แผนกบริหารจัดการพื้นที่ มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย แต่ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องการลงทุนใหญ่ๆ หรือนโยบายเศรษฐกิจมหภาคเลย ทุกอย่างต้องผ่านบอร์ดบริหารที่วอชิงตัน นี่มันเหมือนการยึดครองประเทศแบบใหม่ไปเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนธงชาติ ไม่ต้องเปลี่ยนภาษา แต่คุมเส้นเลือดใหญ่ไว้หมด ก็เท่ากับเป็นเจ้าของบริษัทลูกโดยสมบูรณ์แหละครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปว่าทรัมป์นี่เป็นพ่อพระผู้กอบกู้ หรือเจ้าหนี้โหดที่บีบให้ลูกหนี้ขายสมบัติเก่ามาใช้หนี้กันแน่คะ
จะเรียกว่าเจ้าหนี้โหดก็ไม่เชิงครับ เพราะเขาไม่ได้บีบให้เอาเงินมาใช้หนี้สหรัฐโดยตรง แต่มันคือการบีบให้ขายวิญญาณครับ เขาเข้ามาในคราบของผู้กอบกู้ บอกว่าจะช่วย เพราะอดอยากมานานแล้ว เอาเงินเดือน หมอ ครูไปใช้ซะ แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือต้องทำตามที่สหรัฐสั่งทุกอย่าง น้ำมันต้องขายให้คนที่ฉันบอกราคาเท่าไหร่ฉันกำหนด และเธอห้ามไปคบกับเพื่อนที่ฉันไม่ชอบ อย่างอิหร่าน หรือจีน มันคือสภาพของลูกหนี้ที่ต้องยอมเจ้าหนี้ทุกอย่าง เพื่อแลกกับลมหายใจครับ ไม่ใช่พ่อพระแน่นอน เป็นเจ้าชีวิตคนใหม่
อย่างกับจะสร้างรัฐบาลหุ่นเชิดเลยนะคะ การที่สหรัฐเข้ามาจัดการระบบทั้งหมดเนี่ย
ใช่ที่สุดครับ เขากำลังสร้างรัฐบาลหุ่นเชิดที่สมบูรณ์แบบ สมัยก่อนสหรัฐอาจจะตั้งนายพลสักคนขึ้นมา แล้วให้เงินก้อนไปบริหารนายพลคนนั้นอาจจะแอบเอาเงินไปซ่อน หรือวันดีคืนดีเกิดฮึกเหิมแข็งข้อขึ้นมา แต่รุ่นนี้เดลซี่โรดริเกซเธอมีแค่อำนาจสั่งการตามหน้าที่ แต่ท่อน้ำเลี้ยงอยู่ที่สหรัฐ ถ้าวันไหนเธอคิดจะแข็งข้อ หรือแอบไปคุยกับจีนสหรัฐแค่กดปุ่มหยุดโอนเงินก็จบครับ รัฐบาลล่มทันที เงินเดือนทหารไม่ออก ทหารก็ปฏิวัติ นี่คือการออกแบบระบบหุ่นเชิดที่รัดกุมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยการใช้ระบบบัญชีล่ามเอาไว้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าสหรัฐหวังดีจริง ทำไมต้องยึดเงินไว้แล้วค่อยทยอยปล่อยตามความจำเป็นด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเลี้ยงไถ่หรือสร้างเงื่อนไขผูกพันครับ ถ้าสหรัฐโอนตูมเดียว ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ไปให้เวเนซุเอลา คุณเดลซี่อาจจะเอาเงินไปซื้อใจนายพล ซื้ออาวุธ หรือสร้างฐานอำนาจของตัวเองให้เข้มแข็ง จนสหรัฐคุมไม่อยู่ก็ได้ การหยอดให้ทีละนิดแบบเดือนต่อเดือน มันทำให้รัฐบาลเวเนซุเอลาต้องทำตัวอยู่ในกรอบตลอดเวลาครับ ต้องเชื่อฟังคำสั่ง เหมือนควบคุมพฤติกรรมระยะยาวเลยทีเดียว
อ่า แล้วเป้าหมายที่แท้จริงคือการกดดอกเบี้ยและหนี้สินของสหรัฐให้ลดลง โดยใช้ทรัพยากรของเวเนซุเอลาเป็นเครื่องสังเวยทางเศรษฐกิจหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐคือการกดดอกเบี้ยและหนี้สินตัวเองให้ลดลง โดยใช้ทรัพยากรของเวเนซุเอลาเป็นเครื่องสังเวยทางเศรษฐกิจเลยครับ บอกเลยว่านี่คือผลพลอยได้ระดับแจ็คพอตของทรัมป์ คือสหรัฐตอนนี้หนี้ท่วมหัว ดอกเบี้ยนโยบายก็สูงทำให้รัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรมหาศาล ถ้าเขากดราคาน้ำมันโลกให้ต่ำลงได้ ด้วยน้ำมันฟรีๆจากเวเนซุเอลา เงินเฟ้อก็จะลดลง พอเงินเฟ้อลดธนาคารกลางสหรัฐก็จะลดดอกเบี้ยได้ พอลดดอกเบี้ย ภาระหนี้สินของรัฐบาลสหรัฐก็เบาลง เศรษฐกิจก็พุ่ง ตอนนี้เรียกได้ว่าเวเนซุเอลานี่คือเครื่องสังเวยทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจชัดๆ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าโลกมันน่าอยู่ขึ้นเพราะสหรัฐเข้ามาช่วย หรือน่ากลัวขึ้นเพราะมหาอำนาจสามารถยึดและบริหารประเทศอื่นได้หน้าตาเฉยกันแน่
ใช่เลยครับ ถ้ามองในมุมปากท้อง โลกอาจจะดูน่าอยู่ขึ้นสำหรับคนเติมน้ำมันครับ ราคาน้ำมันอาจจะลดลง สินค้าอาจจะถูกลง เพราะมีน้ำมันราคาถูกมาเติมในระบบ แต่ถ้ามองในมุมความมั่นคงและศักดิ์ศรีของประเทศเล็กๆ โลกนี้น่ากลัวขึ้นเป็นกองครับ เพราะสิ่งที่สหรัฐทำมันสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่า ถ้าไม่ชอบผู้นำประเทศไหน แล้วคิดว่าผู้นำจัดการทรัพยากรไม่ดี เขามีสิทธิ์บุกไปจับผู้นำแล้วยึดสมบัติมาบริหารเองได้เลย โดยอ้างว่าทำเพื่อประชาชน โอ้โห ถ้าวันหนึ่งมหาอำนาจอื่นเอาโมเดลนี้ไปใช้บ้าง โลกคงวุ่นวายกว่านี้อีกหลายเท่าครับ ไทยต้องดูไว้เป็นบทเรียนครับ การมีมิตรประเทศเป็นเรื่องดี แต่การพึ่งพาเขาจนหายใจเองไม่ได้ จุดจบก็อาจจะเป็นแบบเวเนซุเอลาครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป
สวัสดีครับ